สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝนนะคะ ในช่องสวนอุ่นดินค่ะ และต้นไม้นะคะที่ฝนกำลังอยู่ด้วยในวันนี้นะคะ ก็คือ ว่านนางคุ้มนะคะ หรือว่าผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนั่นเองค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นลักษณะใบของว่านนางคุ้มนะคะ ลักษณะใบของเขาจะเป็นคล้ายๆรูปหัวใจแบบนี้นะ แล้วก็หูใบเขานะคะจะชิดค่ะ เส้นลายใบนะคะ เขาจะเป็นเส้นลายใบที่สมมาตรกันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ใบเขาจะเป็นสีเขียวอ่อนมันวาว แล้วก็ใบจะนิ่มๆนะคะ แบบนี้ค่ะว่านนางคุ้มเขาจะออกดอกในช่วงฤดูฝนนะคะ ในช่วงฤดูฝนเขาก็จะเริ่มออกดอกแล้วนะคะ ดอกของเขาเนี่ยก็จะเป็นช่อขึ้นมาแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะมีทั้งหมด ใน1ช่อนะคะ ก็จะมีประมาณ 6-7 ดอก และในดอกหนึ่งนะคะ ก็จะมีประมาณ 6 กลีบนะคะ แล้ว เขานะคะจะมีวิธีการขยายพันธุ์นะคะ โดยการใช้หัวหน่อของเขานะคะ หน่อของเขาเนี่ยจะอยู่ในกระถาง ไม่ใช่ จะอยู่ใต้ดินนะคะ แบบนี้หน่อของเขาจะอยู่ใต้ดินนะคะ เวลาที่เราจะขยายพันธุ์เราก็ให้รื้อต้นของเขาออกมา แล้วก็ใช้หน่อที่อยู่ใต้ต้นนะคะ แยกหน่อปลูกเปลี่ยนกระถางได้เลยค่ะ นอกจากจะขยายพันธุ์ได้ด้วยวิธีการแยกหน่อแล้วนะคะ ก็ยังขยายพันธุ์ด้วยวิธีการผ่าหน่อก็ได้เหมือนกันนะคะ หน่อของเขาเนี่ยเวลาที่เรา ผ่าออกมานะคะ จะมีลักษณะเหมือนหัวหอม แล้วก็จะเป็นแบบเหมือนหัวหอมใหญ่เลยค่ะ เวลาที่เราผ่าออกมานะคะ เราก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ด้วยวิธีแบบนั้นได้เหมือนกันนะคะ
นี่นะคะก็เป็นเง่านะคะของ ว่านนางคุ้มนะคะ เง่าที่อยู่ใต้ดินของเขานั่นเองนะคะ วิธีการที่เราจะขยายพันธุ์เขานะคะ ก็ใช้ส่วนเง่านี้แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาปลูกเง่ากันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ฝนก็จะใช้กระถางใบใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าเขามี3เง่าเนาะ ก็จะปลูกเอาไว้ในกระถางเดียวเลยนะคะ รองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับก่อนนะคะ ว่านนางคุ้มนะคะ เขาจะเกิดในป่าในพื้นที่ที่มีเศษซาก อินทรีย์วัตถุที่ทับถมกันนะคะ มานานๆเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยพื้นดินสภาพพื้นดินตรงบริเวณที่เขาเกิดนะคะ ก็จะเป็นพื้นดินที่มีความร่วนซุยนะคะ ฉะนั้นเวลาที่เราจะปลูกเขานะคะ เราก็ควรจะใช้วัสดุปลูกที่มีความร่วนซุยค่ะ เราสามารถใช้มะพร้าวสับนะคะ ผสมกับมูลไส้เดือน ก็ได้นะคะ แค่นั้นก็ได้เลยในการปลูกนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นมะพร้าวสับขุยมะพร้าวแล้วก็มูลไส้เดือนนะคะ อัตราส่วน1:1:1 ได้เลยนะ ในการปลูกว่านนางคุ้มนะคะ นี่ เดี๋ยวฝนจะใส่วัสดุปลูกลงไปเลยนะคะ วัสดุปลูกเราก็ใส่ลงไปให้เต็ม ให้เกือบเต็มกระถางนะคะ เช่นเดิม เพราะว่าเวลาที่เรารดน้ำ น้ำจะได้ไม่กระเด็นออกนะคะ ประมาณนี้ ท้อกระท้อกระท้อหน่อย โอเค ยังลงได้อีก หมดกระบะพอดี ดินหมดพอดีแล้วนะคะ ก็ โอเค ทีนี้พอเวลาปลูกนะคะ เราก็จะ วางหัวเขาลงไปจิ้มลงไปอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ดินกลบค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะออกใบใหม่มานะคะ นี่ ประมาณนี้เลย นี่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการปลูก ว่านนางคุ้มนะคะ สำหรับการรดน้ำเขานะคะ ก็รดน้ำเขาวันละครั้งก็เพียงพอแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยชอบความชื้นนะคะแล้วเขามีหัวอยู่ใต้ดิน ฉะนั้นเราไม่ควรให้เขาแฉะเกินไปนะคะ เพราะว่าหัวเขาอาจจะเน่าได้นะ หลังจากนี้นะคะ ฝนก็จะนำกระถางนี้นะคะ ไปไว้ในพื้นที่ที่มี แสงแดดนะคะ ร่มลำไรนะคะ แสงแดดร่มลำไรมีแสงแดดส่องถึงเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะคะ เขาจะได้แตกใบใหม่ได้เร็วขึ้นนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นวิธีการปลูกว่านนางคุ้มนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปของสวนอุ่นดินค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ